สวัสดีค่ะ JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ ในคลิปนี้ JK โนนำเสนอให้ชมกับที่ดินแปลงสวยเลยค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนได้เลยนะคะ เจ้าของขายเองค่ะ แปลงนี้นะคะขายราคาทุนค่ะ ราคานี้ผู้ซื้อเป็นผู้จ่ายค่าโอนเองทั้งหมดนะคะ ในราคาเพียงไร่ละ 369,000 บาทเท่านั้นค่ะ แปลงนี้มีเนื้อที่ขนาด 40 ไร่ค่ะทุกท่านโฉนดครุฑแดงเจ้าของขายเอง อยู่ในเขตของชุมชนในหมู่บ้านนะคะ มีบ้านพักให้หนึ่งหลังค่ะ ที่ดินรูปแปลงสวยงามเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีน้ำ มีไฟพร้อมเลยค่ะ พร้อมกับอยู่ติดถนนสาธารณประโยชน์สองฝั่ง ถนนคอนกรีตมีเพื่อนบ้านล้อมรอบเลยนะคะทำล้อมรั้วลวดหนามไว้เรียบร้อยทั้งสวนค่ะ พิกัดอยู่ที่บ้านห้วยบง ตำบลหนองไผ่ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นค่ะ อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอชุมแพ 6 กิโลเมตร อยู่ห่างจากบขสอำเภอชุมแพ 7 กิโลเมตร ห่างจากห้างสรรพสินค้าแมคโครชุมแพนะคะ 4 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากโรงพยาบาลชุมแพ 5 กิโลเมตรค่ะทุกท่าน ที่ดินแปลงนี้นะคะทำบ้านสวนทำการเกษตรสำหรับอยู่อาศัยได้นะคะ สามารถต่อยอดธุรกิจหรือว่าจะซื้อไว้เก็งกำไรในอนาคตก็ดีค่ะ ที่ดินแปลงสวยบรรยากาศดีๆ แบบนี้นะคะไร่ละ 369,000 บาท สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่ท่านสามารถติดต่อคุยกับเจ้าของที่ดินโดยตรงกันได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ในคลิปนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้แอดมินแนะนำเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ